เมื่อทางสะดวกก็ถึงเวลาของรถ เอฟ วัน สักที เมื่อช่วงคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา มีการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นคาริมเบนเซม่า หัวหอกจอมถล่มประตูทัพราชันชุดขาว เรอัลมาดริด และทีมชาติฝรั่งเศส เป็นคนคว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้ไปครอง และถือเป็นนักเตะฝรั่งเศสคนแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี ที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปครองต่อจากซินดีน ซีดาน ที่เคยได้รางวัลนี้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งเบนเซม่ากล่าวในตอนขึ้นรับรางวัลว่า ผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก เพราะที่ผ่านมาทำงานอย่างหนัก และเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบวันนี้ ที่ผ่านมาเจอกับช่วงเวลาที่ยากๆมาหลายครั้ง ทั้งการไม่ถูกเลือกให้ติดทีมชาติฝรั่งเศส แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ภูมิใจกับช่วงเวลาในการเล่นฟุตบอลมากๆ และขอมอบฟุตบอลทองคำนี้ให้กับทุกๆคน และรางวัลบัลลงดอร์นี้มันตอกย้ำถึงความอดทน และความพยายามมุ่งมั่นที่ทำผลงานอย่างเต็มที่ของเบนเซม่าในสนาม ที่ผ่านมาไม่ใช่เขาไม่เก่งหรือไม่คู่ควร เขาเก่งและมีความสามารถเต็มเปี่ยม แต่เขาแค่ยังไม่สามารถก้าวผ่านสองนักเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโด และลีโอเนล เมสซี่ สองมหาอำนาจแห่งยุคปีได้ และทำให้ในเวลานั้นเบนเซม่าก็ทำได้เพียงเป็นแค่พระรอง เพราะในปีที่เรอัลมาดริดยังมีโรนัลโด มันแทบเป็นไปได้ยากมากที่เขาจะถูกแฟนบอลทุกคนจับจ้อง เขาจึงทำได้แค่ค่อยแสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมทีม เมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมได้รับรางวัล แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ความพยายามของเบนเซม่าลดลงเลย เมื่อถึงคราวที่โรนัลโดย้ายออกไป ก็เป็นช่วงเวลาที่เบนเซม่าจะได้เฉิดฉาย และในช่วงแรกเบนเซม่าก็ยังไม่ได้แบกอะไรมากมายกับเรอัลมาดริดนัก เพราะอาจจะด้วยแท็กติกของโค้ชเก่าอย่างซีดานที่อาจจะทำให้เขาโชว์ฟอร์มโหดไม่ได้ จนมาถึงคราวโค้ชคนใหม่หน้าเก่าอย่างคาโรอันเชลอตติ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีม และกระชากฟอร์มโหดของเบนเซม่ากลับมาให้กลายเป็นเดอะแบกที่ขนาดนามว่าเป็นเครื่องจักรถล่มประตูได้เลย เมื่อเขาพาทีมเรอัลมาดริดฟันฝ่าอุปสรรคหนักของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในแต่ละนัดที่เรอัลมาดริดเป็นรอง เบนเซม่าก็มักจะยิงประตูสำคัญช่วยให้ทีมหักด่านหินทีมยักษ์ใหญ่ต่างๆในรายการนี้ไปได้ จนสามารถหักปากกาเซียนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลก่อนอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมผงาดคว้าดาวซัลโวของรายการนี้ไปครองอีกด้วย และในตอนนี้เขาก็สามารถก้าวผ่านมันไปได้แล้ว ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาในวัย สามสิบสี่ ปี ที่โชว์ผลงานกับเรอัลมาดริดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยการยิงประตูได้อย่างถล่มทลาย สี่สิบสี่ ประตู และทำไปอีก สิบห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบหก เกม รวมทุกรายการ ช่วยให้ทีมโลสบลังโกสหรือเรอัลมาดริดคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลีก้าสเปน และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โหดจริงๆ ขณะที่ผลงานในระดับทีมชาตินั้น หลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหากับดีดีเย่เดซอง เฮดโค้ชของทีมชาติฝรั่งเศสได้ เบนเซม่าก็มีส่วนช่วยให้ทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีก หลังจากเอาชนะสเปน สองประตูต่อหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน และเบนเซม่าก็ยิงได้หนึ่งประตูในเกมดังกล่าวด้วย นี่แหละครับ รางวัลของนักเตะที่มีความพยายามอดทน และไม่ย่อท้อจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลบัลลงดอร์อันยิ่งใหญ่ของชีวิต นักฟุตบอลในวัย สามสิบสี่ ปี หลังจากนี้เบนเซม่าจะสามารถคว้าแชมป์อะไรให้กับสโมสรและทีมชาติอีก ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และปลายปีนี้ฟุตบอลโลกก็จะมาถึงอีกครั้ง ไม่แน่ว่าเขาอาจจะพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกได้อีกสมัยก็เป็นได้ครับ และนี่คือเรื่องเล่าข้างเต็นท์ออ บอ ตอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราวันอบตขบเรื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ